เจริญพรยามเช้าญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับเช้าวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อใหญ่ที่ว่าด้วยเรื่อง สัญญาสิบประการ แต่ อยู่ในหัวข้อย่อย ที่ว่าด้วยเรื่องอสุภสัญญา ที่มาในข้อที่สาม ของสัญญาสิบประการ อยู่ในหมวดของ คิริมานนทสูตร มีดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ อสุภสัญญาเป็นอย่างไร ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เธอย่อมพิจารณากายนี้ นี่แหละ เบื้องล่างแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องบนแต่ปลายผมลงมา มีหนังหุ้มอยู่โดยที่สุดรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆมีอยู่ในกายนี้ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า น้ำดี เสลด น้ำเหลือง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา น้ำมันเหลว น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด เธอย่อมพิจารณาเนืองๆโดยความเป็นของ ไม่งามแห่งกายนี้ อย่างนี้ ดูก่อนอานนท์ อันนี้ เราตถาคตกล่าวว่า อสุภสัญญา นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ สอนแก่พระอานนท์ ให้พระอานนท์นำไป แสดงแก่พระคิริมานนท์ที่กำลังป่วยหนักอยู่ ซึ่งพระอานนท์ก็ได้นำเอามาแสดง และได้ตกทอดมาถึงเรา ทุกวันนี้ เราทั้งหลาย ก็ต้องใช้ อสุภสัญญานี้ เป็นเครื่องพิจารณาร่างกายของเรานี้ ด้วยสติปัญญาให้เห็นความจริงตามความเป็นจริง โดยความเป็นของไม่งาม ดังที่ได้กล่าวมาแล้วเป็นต้น คือ ให้เรา ใช้สติปัญญา แยกแยะชิ้นส่วนร่างกายของเรา ออกมาเป็นส่วนๆ เช่น ให้เรามโนภาพขึ้นมาว่าเราได้ ดึง ผมของเราออกมากองเอาไว้กองหนึ่ง ฟันออกมากองเอาไว้กองหนึ่งเล็บออกมากองเอาไว้กองหนึ่งหนังเอาออกมากองเอาไว้กองหนึ่ง แยกเนื้อแยกเอ็นแยกกระดูกแยก ลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยออกมาเป็นกอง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  และให้เราพิจารณาว่า สิ่งต่างๆชิ้นส่วนต่างๆนั้นอวัยวะต่างๆนั้น มันเป็นของงามของสะอาดน่าชื่นชม หรือว่ามันเป็นของที่สกปรกน่ารังเกียจประการใด ให้เราพิจารณาตามความเป็นจริง โดยความเป็นของไม่งาม หรือ ให้เราพิจารณา จากสิ่งที่ไหลออกมา จากร่างกายของเราทุกวี่ทุกวัน เช่นอุจจาระ ปัสสาวะ น้ำลายน้ำมูก เป็นต้น ที่มันไหลออกมาจากร่างกายของเรา ให้เราพิจารณาว่า ความจริงแท้ที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่สะอาดน่าชื่นชม หรือเป็นสิ่งที่สกปรกน่ารังเกียจประการใด เพื่ออะไร เพื่อให้เรารับรู้ถึงความจริงตามความเป็นจริง ว่าความจริงแท้นั้นมันเป็นเช่นไร เราจะได้ไม่หลอกตัวเอง เราจะได้ไม่ บิดเบือนความจริง เราจะได้ไม่ เขา หรือว่าเราจะได้ไม่มืดมนแห่งจิตวิญญาณ ที่เราหลงไปว่า ร่างกายของเรานี้มันเป็นของสะอาดน่าชื่นชมเป็นของที่น่ายินดีน่าใคร่น่าปรารถนา ร่างกายของเพศตรงข้ามนั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมน่ายินดีน่าใคร่น่าปรารถนา ดังนั้น เมื่อเราได้พิจารณาเห็นจริงตามความเป็นจริงนี้แล้ว เราจะได้ความคลายความหลง คลายความยินดียินร้ายในร่างกายตนและผู้อื่น ให้เบาบางลงหรือหมดสิ้นไป ในที่สุดถ้าผู้ใดได้พิจารณาอสุภสัญญาแล้วทำให้จิตใจคลายจากความลุ่มหลง ในความยินดียินร้ายในร่างกายตนและผู้อื่นคลายจากตัณหา คลายจาก ความทะยานอยาก ในความที่ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ คลายจาก กิเลส ตัณหาความทะยานอยากในกามารมณ์ได้ จนหมดสิ้น ก็จะเข้าถึงความเป็นพระอนาคามี และ เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ เราทั้งหลายได้พิจารณาร่างกายนี้อยู่เป็นประจำอยู่เนืองๆโดยความเป็นของไม่งาม ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ซึ่ง ขอให้เราทั้งหลาย ผู้ปรารถนาความจริงปรารถนาความพ้นทุกข์ จงได้นำเอาหลักธรรมนี้ไปพิจารณา ที่จะทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง อยู่เนืองๆทุกคืนวันเทิน พระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องอสุภสัญญามาพอสมควรแก่เวลา ดังนั้น จึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญญาบารมีกุศลธรรมและกรรมดีทั้งปวง ที่ พระอาจารย์ได้แสดงไปแล้วนั้น จง ให้เกิดความเข้าใจ แก่ท่านทั้งหลายและขออำนาจบุญบารมีจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาเป็นเลิศปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปมีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นต้น ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทินนิพพานปัจจโยโหตุ